นวดใครใช้ดีนะอุอย่ายั่วใช้ดี เอาของกูไปใช้ไปชิมก่อนก็ได้
โอ้สีมณีได้กินข้าวโอ้พี่หน่อยหิวกินสองอย่างเลย
สมุนไพร อะไรเหรอ
ฝั่งนู้นเดินไกลนิดนึง ฝั่งไหนฝั่งนู้น เออ อยากอยากกินน้ำเงี้ยว
อ๋อร้านนั้นเหรอ
เอาไหม
ไม่เอาฉันว่ามัน
โอ้ข้าวซอยเปล่า ใช่ เออพี่ฝากซื้อข้าวซอยนะสองถุงดิ ได้ค่ะ
ตั้งไม่อยู่ค่ะแม่ ไม่ได้ขายจะมีมาเล่าสู่ให้ฟัง ใช้ดีมากอ่ะเริ่มต้นอย่างเดียวก่อนนะ นะคะ อันนี้คือซื้อมาใช้ ดีจึงบอกต่อนะคะ ผลิตภัณฑ์ของดร.ออยนะคะ จะเป็นในเรื่องของตัว คล้ายๆครีมนะคะ อันนี้เป็นสมุนไพรนะคะห้าสิบกรัม หลอดนี้เราขายอยู่ที่สามร้อยห้าสิบทั่วไปนะคะ อันนี้เป็นสมุนไพรนะ สำหรับใครที่ปวดเมื่อย มันจะเป็นหลอดอย่างเงี้ยนะคะ เป็นแก้เมื่อยนะคะ เป็นคล้ายๆแบบว่าใช้นวดก็ได้ ใช้ผ่อนคลาย เป็นครีมของส่วนผสมของพวกขิงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนี้หลายตัวนะ มีขิงเป็นเป็นสมุนไพรนะคะ หอมมาก คล้ายๆพวกเสลดพังพรอะแต่อันนี้มันจะดีกว่า เราบีบลงมาค่ะ
ขายทอดตลาดได้ขายทอดตลาดได้แต่ว่า ต้องมี คนที่จะซื้อต้องมีอนุญาตในของชิ้นนั้น
อันนี้บอกเลยว่ามัน
เราไม่ขาย
โอเคนะคะอ่ะ เนี่ยค่ะ เนื้อครีมมันจะเป็นแบบเนี้ย ทีนี้ทำไง ส่วนใหญ่หนูอ่ะจะชอบปวดคอ หนูเอานวดคอ นะคะ นวดขวงคอดีนะ อันนี้กลิ่นหอมมาก ใครที่ ใครที่เมื่อย ใครที่ ใครที่แบบว่าอันเนี้ย เนี่ย หนูจะเอาแบบนวดคอ เนี่ย นวดคออย่างเงี้ย แล้วก็ แต่ก่อนน่ะ หนูใช้แต่อะไรนะเสลดพังพรวะ เสลดพังพรที่เราใช้นวดแบบว่าอันละสิบบาทนะ แต่อันนี้มันจะซึมไปในผิวมาก เนี่ย ซึมไปในผิวอะ แล้วก็จะนวดคอ ส่วนใหญ่นะคะ หนูจะนวดคอ เพราะว่า หนูเป็นปัญหาเรื่องคอ ในการเรื่องของนอนคอตกหมอนบ้าง แล้วก็รีดเส้น เนี่ยค่ะ มันหอมมากเลยนะ เนี่ย นี่ก็นวดคอนะคะ อันนี้เริ่มต้นน่ะ เริ่มต้นที่เราใช้นะ อันนี้บอกตรงๆเลยค่ะว่า มันใช้ดี สวัสดีค่ะ อุ้ยสวัสดีค่ะทุกคน มันใช้ดีเพราะว่าสำหรับใครที่เมื่อยอ่ะ แล้วก็นวดเองอ่ะ เออเนี่ยนวด ด็อกอ่ะ search ได้เลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ของ ดร.ออยนะคะ จะมีในเรื่องของอาหารเสริม สมุนไพรพวกขิงต่างๆ เนี่ย แต่ว่าขิงตัวนี้หนูกินเฉพาะตัวลดไมเกรน กินตัวเนี้ยลดไมเกรน สร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองนะคะ อันนี้กินง่ายกระปุกเอ่อ กล่องนึงเนี่ย กล่องนึงเนี่ยกินได้ประมาณเอ่อประมาณหนึ่งเดือนนะคะ กินวันละเม็ด นะคะ บางคนถามว่า บางคนถามว่าตอตอ
สรรพสามิตที่จังหวัดจันทร์ไม่เข้าใจ
ไม่ไม่ไม่คืออันนี้หนูซื้อใช้อยู่แล้ว อันนี้บอกกันเลย อันนี้คือซื้อมาคือหนูซื้อมาใช้นะคะ หนูซื้อมาทั้งหมดเอ่อกล่องหนึ่งอันนี้คือ ใช้ดีนะพี่นัทอันเนี้ย เป็นหอมอะหอมสมุนไพร อันนี้คือซื้อมาใช้ซื้อมาใช้แล้วก็บางคนก็บอกว่า คือใช้อะไรนวดอะไรอย่างเงี้ย คือเวลาเราไปร้านนวดอะนวดฝ่าเท้า หรือว่านวดแต่นวดฝ่าเท้ามันจะเปลืองเนาะแต่หนูจะเอาไว้ให้เขานวดเฉพาะช่วงส่วนของสะบัก นะคะ มันจะใช้ดีนะคะ เนี่ยครีมนะคะอ่ะมันจะเป็นแบบเนี้ย นะคะ หลักๆมันก็คือในเรื่องของสมุนไพรนะคะ สวัสดีแม่ยุ้ยค่ะ ในเรื่องของสมุนไพร อันนี้ใช้ดี เริ่มต้นใช้ก็คือตอตอใช้มาประมาณสองสามเดือนแล้วนะคะ ก็คือแม่ยุ้ยเอามาให้ใช้ เริ่มต้นน่ะคือมีแม่ยุ้ยนะคะอ่ะใครใครสนใจปักหมุดไปหาแม่ยุ้ยได้นะคะ ก็คือคือใช้แล้วปรากฏว่าเรามีความรู้สึกว่ามันมีกลิ่นของสมุนไพรอ่ะเยอะ ไม่ว่าจะเป็นพวกขิงนะคะ พวกเอ่อผลิตภัณฑ์ของตัวอื่น ในเรื่องของเสลดพังพรในเรื่องของหลายตัวมาก ในเรื่องของแบบว่า พริกเตาเอ็นอ่อนมังคุดมีของว่านหางแต่มันซึมเนี่ยเห็นไหมเริ่มร้อน แล้วเวลาเรานวดเข้าไปนะ มันจะซึมเร็วมาก มันไม่เหนียวเหนอะหนะแต่แต่ว่าตอตอน่ะตอตอจะใช้ในตัวของเอา อันเนี้ย บางคนถามว่าเอามาขายไหม เอามาขายไหม ใครอยากสนใจก็สามารถติดต่อซื้อโดยตรงได้ผ่านแม่ยุ้ยได้ หรือว่าอันนี้ได้ อันนี้ตอตอใช้อยู่แล้วนะคะ นวดผ่อนคลายพี่นัทใช้ดีนะ อันนี้ก็คือเขาขายกันอยู่ที่หลอดละสามร้อยห้าสิบแต่ว่าคือใครสนใจก็สามารถซื้อได้สามสามหลอดพันก็ได้เห็นเห็นแม่ยุ้ยว่าเขาจัดโปรอยู่นะ อันนี้นะคะ นะคะ ที่ใช้อยู่ อันนี้เรื่องของตัวครีม ตัวครีมเนี้ยตอตอใช้เป็นประจำ อันนี้บอกก่อนเลย เพราะว่าตอตอมีความเมื่อยในการนวด แต่ว่าในตัวนี้จะเป็นในเรื่องของตัวแคปซูล แก้ วิงเวียนศีรษะ แก้หน้ามืด นอนไม่หลับนะคะ ตัวนี้ตัวนี้จะขายอยู่ที่กล่องละพัน มีสามสิบเม็ด กินวันละเม็ดก็ได้ ตามที่เขาบอกเลย จะมีหลายตัว แต่ว่าที่ที่กินประจำดูอยู่นะคะ อันนี้จะเป็นตอตอกินตัวนี้ ผ่อนคลายในเรื่องของไมเกรนบางทีจริงๆแล้วนอนน้อยเนาะบางคนถามว่าตอตอทำไมเธอยืนได้ตำส้มตำได้นานจริงๆเธอไม่เมื่อยเหรอจริงๆก็เมื่อยก็ใช้ตัวนี้นวดนะคะอันนี้ค่ะประมาณนี้ เพื่อนก็อย่าเพิ่งรำคาญกันนะนะคะ บางคนถามว่ามันหอมนะคะทำไมทำไมถึงเอามาเอามาวันนี้เพราะว่าพอดีว่าวันนี้เมื่อวานเพิ่งไปเอามาพอไปเอามาเสร็จแล้วนะวันนี้เมื่อยคอเดี๋ยวจะให้ตอนเที่ยงให้ป้าแม่บ้านเขานวดให้เนี่ยนวดคอนะคะหลักๆคือนวดคอ สั่งกบแล้วตามคิวนะคะวันนี้เมื่อวานส่งไปทั้งหมดสิบเก้าคิวแล้วก็วันนี้น่าจะส่งได้อีกไม่เกินยี่สิบห้าคิวนะคะสำหรับคนที่โอนเงินวันที่สิบสองนะสำหรับโอนเงินวันที่สิบสามขึ้นไปนะขอส่งอาทิตย์หน้าเพราะกบลอกหนันไม่ทันนะคะมีขิงมีขมิ้นชันมีสมุนไพรอันนี้ใช้ดีจริงนะคะ อันนี้บอกเลยนะอันนี้เริ่มร้อนละมันซึมมันซึมเข้าไปแล้วมันจะแบบว่าวุบวับวุบวับ ได้ไหมแบงค์ เขาว่าไหม thank you โอเคไปให้แม่หน่อยไป ให้แม่หน่อย thank you นะ ขยันจะเอาทุกอย่างไม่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 อันนี้คือถามว่าถ้าใครจะสนใจจะใช้นะคะก็จะให้ติดต่อแม่ยุ้ยนะคะแล้วก็สั่งมากับตัวเราได้นะ ไม่ได้เอาทุกอย่างหลักๆขายอาหารเหมือนเดิมอันนี้ก็ขายอันนี้คือซื้อมาใช้นะแม่เนาะ นะคะอันนี้คือซื้อมาใช้ใครสนใจอยากใช้ใครสนใจอยากในเรื่องของการนวดผ่อนคลายหรือว่าบางคนน่ะแก้วิงเวียนมันหอมอ่ะเออหอมจริงนะอันเนี้ย ใครสนใจอ่าเห็นไหมเนาะ มีนัดนะ confirm หรือเปล่าน่าจะ cancel แต่ตอนแรกมันจะ con อยู่แต่เผอิญว่ามันจะได้ไปไหมชอบมากมายอันนี้ใครสนใจนะคะ ซื้อไปก่อนหลอดหนึ่งได้อันนี้บอกก่อนเลยนะว่าซื้อไปนวด เวลานวดนะอยากให้นวดตรงส่วนเนี้ย บางคนบอกว่านวดทั้งตัวมันจะเปลืองนะคะจริงๆอ่ะตอตอใช้นวดหลักๆก็คือว่าราคาหลอดละสามร้อยห้าสิบค่ะตอนนี้ใครซื้อก็คือสามหลอดพันครูน็อตเดี๋ยวโทรหา ครูเอ่อใครสนใจนะคะสามารถติดต่อแม่ยุ้ยได้เลยค่ะนะคะอันนี้คือสามหลอดพันเรามีโปรอยู่นะคะสามหลอดพันบอกได้เลยค่ะว่าใช้ดีแน่นอนจริงๆแล้วตอตอน่ะใช้หลักๆเลยนะคือนวดข้อนวดตรงสะบักเขาเรียกอะไรวะ ทุกคนพร้อมค่ะ คือตรงสะบักข้อเข่าอ่ะทุกคนพร้อม และตรงสะบักข้อเข่าอ่ะตรงตรงเข่ากับนวดตรงคอเนี่ยเห็นไหมที่นวดอยู่แจ๋วไม่อยู่แจ๋วกลับบ้านจะให้แจ๋วนวดคอตรงนี้ให้ สำหรับบางท่านที่ชอบเมื่อยชอบปวดคอในเรื่องของเป็นการคลายเส้นบางคนอ่ะคือมันมันอาจจะแพงเนาะเพราะว่าสินค้าของเขามีอย.มีเลขอย.มีรับประกันสินค้าแน่นอนค่ะของดร.ออย search ในเน็ตได้ว่าสินค้าของเขาดียังไงนะคะจริงๆวันนี้ไปเอามาแล้วก็พอดีว่ามีน้องเขาถามก็เลยเอามาไลฟ์จริงๆถามว่าเอามาไลฟ์ขายไหมก็ปกติก็ถ้าใช้ดีต่อต่อใช้อ่ะ หลังๆมาตั้งแต่เมื่อสองปีที่แล้วต่อต่อไม่เคยรับรีวิวเรื่องครีมนะเรื่องครีมเรื่องหน้าเรื่องอะไรต่อต่อไม่เคยรับเลยอันนี้บอกก่อนเลยว่าหลังๆมาต่อต่อถามแต่ของกินอย่างเดียวนะคะแต่อันนี้เป็นสมุนไพรเป็นสมุนไพรถามว่าคล้ายๆเอามารีวิวไหมก็คือเอานี้เอามาใช้ได้จริงเพราะว่าหนูใช้จริงอ่ะเออ มันไม่ใช่มันไม่มันไม่ใช่เป็นครีมทาหน้าหรืออย่างอื่นนะคะมันเป็นครีมนวดนะคะมันเป็นครีมนวดอ่ะใครสนใจก็ติดต่อแม่ยุ้ยได้คือแม่ยุ้ยเนี่ยเป็นแม่ที่แบบเป็นคุณแม่ที่นับถือกันมานานแล้วก็แบบว่าหนูก็เอามาใช้ เป็นแก้เมื่อยแก้หนูจะพกติดตัวตลอดอ่ะประมาณหนึ่งหลอดเพราะว่ามันได้ใช้ง่ายหลอดนึงเนี่ยสามร้อยห้าสิบหรือว่าตอนนี้เขาขายอยู่สามหลอดพันมั้งไม่เห็นแม่ยุ้ยบอกเพราะหนูก็ซื้อเมากับเมากับแม่ยุ้ยมานะคะเมากับแม่ยุ้ยมาก็ได้ราคาโปรนี้นะคะสามหลอดพันนะคะคือมันเป็นแบบว่า เอ่อสมุนไพรตัวหนึ่งในเรื่องของขมิ้นชันว่านหางจระเข้มีเรื่องของเปลือกมังคุดมีในเรื่องของสินตัวหลายอย่างอยู่ที่ที่แบบว่ามันมีประโยชน์กับร่างกายของเรานะคะเพราะว่าตัวนี้แล้วมันก็จะทำให้ออกฤทธิ์เร็วแล้วมันทำให้รู้สึกว่าเราผ่อนคลายนะคะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ โอเคเนาะ เนี่ย จริงๆใช้ดีจริงนะคะ แต่หลักๆแล้วเราเราหนูจะชอบเอามานวดอันเนี้ย หลักๆแล้วมันชอบมานวดหัว นวดตรงตรงบั้นท้ายไอ้ตรงคอ แม่กอบมานวดให้หน่อยอันนี้เรื่องจริงนะดีเพราะว่าอันนี้หลักๆเอามานวดคอเพราะว่าซื้อมาแต่ก่อนซื้อมาแค่สามหลอดแม่มาให้หลอดได้หลอดหนึ่งนะคะเนี่ยค่ะนวด มันจะซึมเร็วมากแล้วมันจะผ่อนคลายอ่ะ คือคือแบบว่านวดแล้วยังแบบจะนอนเลยนะคะ โอเคนะสำหรับออเดอร์นี้นะคะใครสนใจก็ทักมากันละกันนะคะ โอ๊ยหาคนนวดหนึ่งมาสั้น มาสิหายาก
คนนวดอะไม่มี คนเร็วนะคนไม่มีเลย เร็วนะ ไวแท้
อ่ะพักก่อนนะคะไปล้างมือก่อนเดี๋ยวเขาจะมาพูดถึงเรื่องกบ เรื่องกบเรื่องกบต่อไป เรื่องกบค่ะเรื่องกบนะคะ